วันนี้เราจะพาทุกคนไปเปิดดูอาณาจักรบ้านสวยของครอบครัวสเปอร์บันค่ะ ตอนนี้บ้านที่เขาใหญ่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คาดว่าน่าจะมีการทำบุญบ้านกันในเร็ววันนี้ แต่ที่แน่ๆเนี่ย น้องญาญ่าของเราวิ่งออกกำลังกายยามเช้าอย่างมีความสุข น่ารักจริงๆแม่คุณ แล้วไปดูเบื้องหลังการทำงานของคนสวย
ไม่ว่าที่ด่วนแค่ไหนนะคะช็อตนี้ช็อตเดียวเอาอยู่ผมสวยตลอดทริปขอดูข้างหลังให้กล้องหน่อยนี่โชว์กล้อง
นอกจากจะคลั่งรักแล้ว ยังเป็นคนสนุกสนาน ช่วงนี้ละครสองใจต้องเร่งถ่ายทำค่ะ เพราะว่าจะรีบปิดกล้องถ่ายทำในเดือนนี้กันเลยทีเดียว